สำหรับ Baby Mime เองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> ก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด เราได้รับผลกระทบจาก จากธุรกิจอีเวนต์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราเองยังมีงานจ้างจากอีเวนต์บ้างนะครับ แต่พอ เอ่อ ช่วงต้นปีเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณว่า เอ่อ การจ้างงานทางอีเวนต์ก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆครับ พอ โควิดมาปุ๊บ ทุกอย่างก็เป็นศูนย์หมดเลยครับ คิดว่ายังมีผลอีก
เทคนิคการแสดงละครใบ้
อีก อีกนานเลยนะครับเพราะว่าอย่างทีมเองนะครับคือกิจกรรมของเราเองมันเป็นกิจกรรมที่มันต้องเจอกันนะครับต้องแบบ
สามารถเรียนรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของร่างกายในชีวิตประจำวัน หลังจากที่ได้รับความรู้ที่น่าสนใจไปแล้ว
ใกล้กันนะครับ
พวกเรา แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วครับ
ต้องแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่จะได้ไป Learn and Fun
ที่อยู่ตรงหน้าครับพอมัน กิจกรรมมันจัดขึ้นไม่ได้ไงครับมันก็
เรียนรู้ และสนุกไปด้วยกันกับน้องๆ
คิดว่าคง
แต่ว่า
ยังขยับตัวมากยังไม่ได้
พี่พายอยากรู้จังเลยนะครับ
นะครับส่วน ส่วนในมิติอื่นอย่างเช่นลูกค้าเองเนี่ยครับ ลูกค้าเองก็ยังไม่กล้าจัดงานเหมือนกัน นะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อสปอนเซอร์เองก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาลงไปแล้วมันจะ return กันยังไง จริงๆแล้วศิลปินต้องการการทำงานนะครับ คือการที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย มัน
อืม
มันเหี่ยวเฉานะครับ แล้วก็
ค่ะ
เหล่านี้เขาก็บางทีสิ่งที่เขาทำคนไปดูแล้วเกิด แรงบันดาลใจ เกิดรอยยิ้ม เกิดเพื่อนใหม่อ่าเกิดการบอกต่อ
ชัดเจน เพื่อให้นักแสดงตีความ สร้างการเคลื่อนไหวเป็นรูปธรรม
เกิดการพูดถึงในโซเชียลนะครับ
ประหยัดทั้งท่าทาง
ถ้าเกิดภาครัฐ เอ่อสนับสนุนและมีโลโก้อะไรกันมีผู้ใหญ่มาเปิดงานอะไรภาครัฐมีแต่ได้เท่านั้นเลยครับ
เวลาและพื้นที่ในการแสดง ทำให้ผู้ชมละครใบ้ ได้เข้าใจร่วมกันอย่าง
ภาครัฐไม่มีเสียเลยครับเสียน้อยมาก
อืม
เป็นสากล
นะครับแล้วก็ยิ่งภาคหลังเนี่ยเรา
บทของ
เราได้เห็นปรากฏการณ์ทางซีรีส์เกาหลีนะครับ เอ่อ ทาง Netflix นะครับ
อื ม
คิดว่า
ค่ะ
เอ่อ สถานการณ์แบบนี้ภาครัฐเอง ดูแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมัน มัน มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เอ่อ อยู่ควรจะ action ได้แล้ว เพราะว่าเราเห็นว่ามันทำได้จริง
อืม
นะครับ มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มัน มันส่งผลในวงกว้างได้จริง ถ้าเกิดทางภาครัฐจริงใจแล้วก็ช่วยเหลือจริงๆครับ เอายกตัวอย่างแค่เทศกาลละครกรุงเทพที่กำลังจะเกิดขึ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ เขาก็พยายามจะจัดกันนะครับ ในสถานการณ์ที่จำกัดมากๆนะครับ เงินทุนที่จำกัด การมีมาตรการแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเยอะมาก จากแบบ ต้องทำยังไงบ้าง การเข้าโรงละครต้องมีตรวจยังไง เงินทุนที่จำกัดยังไง
อืม
ค่าบัตรที่ไม่สามารถเก็บคนดูได้มากกว่านี้ เพราะว่าก็เห็นใจคนดูเหมือนกัน คือผมว่าโอ้โหแบบมันมีช่องให้เขารอดได้ครับ นิดเดียวอย่างเงี้ย คือ
อืม
เขาก็พยายามจะแบบเอาว่ายังไงก็ต้องจัดอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่ทำงานศิลปะเหมือนกัน เรามองเห็นว่าทำไมพวกเราถึงต้องโดดเดี่ยวแบบนี้อะไรเงี้ย มัน มันไม่ควรจะเป็น มันไม่ควรจะต้องมีสถานการณ์แบบนี้ ภาครัฐควรจะต้องเข้ามาได้แล้ว